คณิกาในประเทศไทยเนี่ยมันเกิดขึ้นจาก 1. กวาดต้อนหญิงเชลย เช่นหญิงชาวลาวสมัยก่อนที่เกิดกบฏเจ้าอนุวงศ์หรือว่าหญิงที่เดินทางมากับเรือจากประเทศต่างๆ ซึ่งเข้ามาถึงแล้วไม่มีถิ่นฐานที่อยู่จำเป็นต้องทำมาหากินก็ต้องยึดอาชีพนี้ หญิงพวกนี้ก็อาจจะต้องขายอย่างเดียวเพราะสมัยก่อนเนี่ยเราจะมีคนจีนเข้ามาค้าขายในสมัยรัชกาลที่ 3 เยอะ คนจีนส่วนมากคนงานจะเป็นผู้ชาย ก็ต้องหาที่ลง รวมทั้งมีฝรั่งด้วย เพราะฉะนั้นในโรงคณิกาก็จะมีนางคณิกาที่ต้องขายตัวขายบริการ แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยอย่างโรงเก๋ๆโรงเปรี้ยวๆอย่างโรงแม่แฟงเนี่ยในหนังสือเขาอธิบายไว้ว่ามันเป็นโรงที่ดีที่สุดในสมัยนั้นในตรอกเตาเป็นโรงที่ใหญ่ที่สุดสว่างไสวที่สุดตัวโรงนั้นน่ะมีถึง2ชั้น ห้องรับรองแขกของแม่แฟงเนี่ยล้วนตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ที่ดูหรูหราเหมือนกับห้องคุณหนู เพราะฉะนั้นก็เลยคาดเดาเอาว่านางคณิกาในโรงของแม่แฟงเนี่ยจะต้องมีศาสตร์ศิลปะในการปรนเปรอแขกด้วย ไม่ว่าจะเป็นร้องรำทำเพลง การปฏิบัติรินเหล้าชงเหล้าอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นมันเป็นโรงที่ไฮโซมากในสมัยนั้น
อยากจะเรียนว่าอาชีพที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่เขาว่ากันว่าอาชีพนี้นะครับในนานาชาติมันมีหลายดีกรีหลายลำดับชั้นมากในบรรดาเมืองครั้งพุทธกาลเนี่ยนอกจากมีพระราชวงศ์มีกษัตริย์มีพราหมณ์ต้องมีของประดับเมืองหรือของที่เป็นเกียรติยศกับบ้านเมืองอยู่สองอย่างคือต้องมีเศรษฐีประจำเมืองกับนางคณิกาประจำเมืองเพราะเหตุว่ามันเป็นเกียรติยศฮะ
ครับ
มาถึงแล้วบ้านเราซอมซ่อมันก็แปลกๆอยู่มันก็ต้องมีโรงที่ว่าเนี่ยนะครับแต่โรงที่ว่าเนี่ยมันมีหลายดีกรีมีตั้งแต่ชั้นสูงไปจนถึงข้างทางรายละเอียดต่างๆของการปฏิบัติก็ไม่เหมือนกันผมเชื่อว่าสำหรับของท่านแฟงจะเป็นชั้นสูงเป็นที่เล่าลือในเวลานั้นมีคนมาสนับสนุนบริการเยอะก็ขนาดมีสตังค์มากพอจะสร้างวัดบางทีท่านแฟงท่านอาจจะเคยอ่านเรื่องราวในสมัยพุทธกาลด้วยเพราะในพุทธกาลเนี่ยมีเจ้าของสำนักโสเภณีชื่อนางอัมพาลีรวยมากและท่านก็ไปสร้างวัดผมคิดว่าท่านแฟงอาจจะได้จุดประกายความคิดมาจากเรื่องเหล่านี้แหละว่าในเรื่องของการเป็นเจ้าของสำนักแล้วเนี่ยมีสตังค์ขึ้นมาแล้วต้องสร้างวัดอย่างที่เรียนว่าผมเป็นทายาทสืบสกุลมาจากท่านนะฮะเรื่องเล่าในครอบครัวนี่มันผ่านไปตั้ง200 ปีแล้วประมาณนั้นเห็นจะได้นะฮะแต่ว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยมีหลายท่านมีตำแหน่งแห่งหนในราชการมันจึงมีเรื่องราวที่บันทึกถ้าเป็นเรื่องในชีวิตชาวบ้านความทรงจำในครอบครัวก็อาจจะไม่มีรายละเอียดเท่าไหร่นักท่านแฟงในสารบบครอบครัวท่านมีสามีของชื่อเจ้าสัวเอียนใช้คำว่าเจ้าสัวนะแปลว่าท่านเป็นเศรษฐีมีสตังค์อยู่นะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นตัวคนเดียวนะสามีท่านเป็นคนมีฐานะคุณหนูกลีบในละครก็มีตัวตนอยู่เราทราบกันอยู่ทั่วไปพอสมควรนะว่าคุณกลีบเนี่ยรับทำกิจการโรงนครโสเภณีสืบต่อแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยท่านก็แต่งงาน
ครับ
และมีลูกชื่อกันเป็นมหาดเล็กในสมัยรัชกาลที่ 5 สุดท้ายได้เป็นพระดรุณรักษาต้นตระกูลสาครวาสีแต่ สิ่งที่ไม่ได้ปรากฏในละครแต่ปรากฏที่บ้านผมว่าเจ้าสัวเอียนกับท่านแฟงเนี่ยมีลูกสาวสองคนนอกจากกลีบแล้วมีคนชื่อเอมแต่งกับพระมหาราชครูมหิธรเป็นลูกของพระมหาราชครูปุโรหิตาจารย์เป็นขุนนางผู้ใหญ่ยิ่งในทางกฎหมายเพราะฉะนั้นผมจะเดาต่อไปว่าการที่ลูกของพระมหาราชครูปุโรหิตาจารย์บุญรอดซึ่งเป็นพระมหาราชครูเหมือนกันได้แต่งงานกับคุณเอมเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่ารังเกียจถ้าหากว่าเป็นที่รังเกียจเดียดฉันของผู้คนไม่เป็นที่นับหน้าถือตาไม่มีฐานะที่ควรจะคบค้ากันอยู่ที่ไหนจะให้ลูกสาวบ้านนู้นมาแต่งกับลูกชายบ้านนี้คติบ้านเราในอดีตหลายครอบครัวไปนี้ครับผมครอบครัวที่มีตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์สตังค์ไม่ค่อยมีแหละครับต้องแต่งกับลูกเศรษฐีข้างที่มีศักดิ์และเกียรติยศคือพระมหาราชครูแล้วก็มีศีลข้างฟากคุณเอมเนี่ยมีกระตังแน่เลยผมว่าผมมีข้อสังเกตอย่างที่จะเรียนว่าท่านแฟง
ธรรมดา
ถ้าเราเห็น Family Tree อย่างนี้เห็นความสัมพันธ์กับครอบครัวอื่นอย่างนี้ได้นะโรงละครโสเภณีของท่านกิจการค้าของท่านเนี่ยมันไม่ใช่กระจอกงอกง่อยมันไม่ใช่ใครผ่านมาก็มีสตังค์เข้าไปจ่ายได้ที่ไหนล่ะมันต้องเป็นชั้นสูงมันต้องมีฐานานุรูปตามสมควรในสังคมไทยไม่เป็นที่รังเกียจของการที่ไปเชื่อมโยงกับครอบครัวจำนวนมากแบบนี้นะครับรูปปั้นของท่านแฟงที่อยู่หลังโบสถ์วัดคณิกามีคนเอาของไปมอบให้ใส่กระบังหน้าปัดหน้าทาแป้งแต่งตัวสวยงามอะไรนะแต่ถ้าเราดูรูปปั้นจริงอะรูปปั้นนั้นน่าจะเป็นว่าท่านปฏิบัติธรรมแต่งชุดอุบาสิกา
ใช่
ห่มสบายอยู่เป็นสบายพื้นธรรมดาน่าจะเป็นสบายขาวซึ่งก็สมกับในวัดอย่างนั้นนะฮะแต่คนทั้งหลายก็เอาไปถวายท่านใหญ่เลยนะตอนหลังเห็นว่ามีผู้มีใจ
ศรัทธา
กรุณานะฮะทำกล่องกระจกไปครอบจะแล้วตอนนี้ดูท่านปลอดภัยมากขึ้นนะก็ไม่ห้ามคนถวายศรัทธาคนนะแต่ว่าวางไว้รอบๆก่อนแล้วกันนะก็ถือว่าถึงมือท่านแล้วล่ะกอกเตาเนี่ยมันอยู่ใกล้กันนิดเดียวนะเป็นตรอกโบราณมีเรื่องเล่าในครอบครัวว่ามีสถานที่หนึ่งที่ครอบครัวผมเนี่ยเรียกว่าบ้านการบุญเป็นบ้านของครอบครัวที่ลูกหลานสามารถไปอยู่อาศัยได้ประกอบการบุญการกุศลเป็นประจำทุกวันพระจะมีกองทุนสำหรับนิมนต์พระมาเทศทุกวันต้องใส่บาตรพระเป็นจำนวนเท่าไหร่ก็แล้วแต่ที่เดินผ่านมาหน้าบ้านการบุญผมเชื่อว่าย่านกรอกเต้านี่แหละน่าจะเป็นทำเลที่อยู่อาศัยของท่านตัววัดน่ะเป็นที่อยู่ใกล้ๆนะท่านไปซื้อไปหามาแล้วก็ทำวัดขึ้นนะแต่บ้านท่านต้องอยู่ใกล้วัดมากพอสมควรและมันไปอยู่ตรงกลางระหว่างวัดกันมาตุยารามกับวัดคณิกาผลกอกเต้าเนี่ยมันเป็นทางเดินเชื่อมผมก็เลยนึกว่าตำแหน่งประมาณแต่กอกเต้าเนี่ยน่าจะเป็นบ้านของท่านคุณตาผมยังเคยไปมาหาสู่กับบ้านนี้อยู่แต่ปัจจุบันนี้มันก็คงไม่อยู่แล้วล่ะเป็นธรรมดาของโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไป
จริงๆแล้วเราตั้งใจจะทำละครให้ดูเรื่องหนึ่งด้วยความสนุกสนาน คือเราก็ค้นคว้าสิ่งต่างๆ มาตั้งแต่คนเขียนบทคนเขียนนิยายพอถึงทีมงานของเราเนี่ยเรายิ่งต้องทำเยอะกว่า เพราะว่าสิ่งที่เขาค้นคว้ามันนั้นเป็นแค่ข้อเขียนเฉยๆแต่เราต้องทำให้มันเป็นภาพขึ้นมาจริง ๆ ถ้าท่านดูสนุกเฉยๆเราก็ดีใจ เพราะว่าอย่างน้อยก็ทำให้ท่านสนุก แต่ถ้าท่านแอบได้อะไรไปบางอย่าง เรายิ่งดีใจยิ่งกว่า แล้วถ้าท่านเห็นอะไรบางอย่างที่ท่านสงสัยว่ามันเป็นอย่างนี้ได้อย่างไร แล้วท่านเปิดเข้าไปหาหนังสือหรือว่า search เข้าไปเพื่อจะอ่านเพิ่ม เรายิ่งชอบ เพราะเรามีความรู้สึกว่าการอ่านทำให้คนเราฉลาดขึ้นทำให้คนเรารู้มากขึ้น ยิ่งอ่านเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งทันกับคนที่ทำละครเรื่องนี้มากขึ้น อยากให้พวกท่านได้รับรู้แล้วก็ได้สนุกกับเรื่องราวไปด้วย ได้รับอรรถรสได้รับสาระต่างๆ ไปด้วยพร้อม ๆ กัน อย่างฉากที่คนมาถามเราเยอะคือฉากที่ท้องพระโรงของวังหน้าที่มีการตัดสินคดี หมวกต่างๆ หมวกยศของท่านถูกจำลองมาเกือบเหมือนจริง มีขนนกกระเวกเหมือนจริงทุกอย่าง พานต่างๆ ที่วางพานยศตำแหน่งก็ไปหาพานเก่าจริง แล้วก็ชุบทองเพื่อให้มันดูสวยงาม แม้กระทั่งดาบกระบี่หรืออะไรต่างๆ เขาก็พยายามจะไปหาสิ่งที่ใกล้เคียงรวมทั้งการแต่งตัว แม้กระทั่งรูปร่างหน้าตาก็พยายามจะหาให้คล้ายอย่างเฮนรี่เบอร์นี่เราถึงขั้นต้องเอารูปมาดูอะแม้กระทั่งตัวละครที่ชื่อกัปตันจอห์นสัน ซึ่งมันก็มีจริงอยู่ในสนธิสัญญาเฮนรี่เบอร์นี่เขียนเอาไว้ รวมทั้งแม่ของนางเอก ซึ่งค้าน้ำตาล ซึ่งในนั้นเขียนว่ากัปตันจอห์นสันไปซื้อน้ำตาล ผิดกฎหมายจากแม่ค้าคนหนึ่ง หรือแม้กระทั่งเจ้าสรั่งในเรื่องที่แอบขนฝิ่นลงเรือ ก็เอาจากข้อความเล็ก ๆ สั้น ๆ ในสนธิสัญญาเบอร์นี่นี่แหละมาขยายความ นี่คือสิ่งที่ทีมงานพยายามตั้งใจทำไม่ให้ละครคุณพี่เจ้าขาเป็นแค่ละครที่ดูสนุกเฉยๆแล้วผ่านไป แต่อยากให้เป็นละครที่ให้ความรู้ต่างๆ ให้คนดูทั่วไป โดยเฉพาะคนไทยเราเองเนี่ยนะครับได้สนใจดูประวัติศาสตร์ของตัวเองบ้าง เพราะว่าเราจะอยู่มาถึงบัดนี้ไม่ได้ถ้าประวัติศาสตร์ของเราไม่มั่นคงและแข็งแรง เราก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งเสี้ยวหนึ่งที่เราอยากให้คนดูได้สนุกสนาน แล้วก็เข้าใจไปกับช่วงชีวิตในช่วงนั้นด้วย